ค่ะคุณอู๋ค่ะตอนนี้หลายๆท่านนะคะก็คงอยากจะทราบแล้วว่าบานาดี้คืออะไรมีสารสกัดอะไรบ้างและรวมถึงคุณสมบัติของสารสกัดแต่ละตัวมีอะไรบ้างคะ
บานาดี้เนี่ยคือชื่อที่มาจาก banana นะครับ
ค่ะ
banana ทำให้ดี เราจะจบปัญหาของกระเพาะอาหารด้วยบานาดี้
ค่ะ
นะครับสารสกัดหลักในบานาดี้คือสารสกัดที่มาจากกล้วยดิบ พอเราพูดถึงกล้วยเนี่ยมันใช้กล้วยทั่วๆไปก็ไม่ได้นะครับสารประกอบหลักๆเนี่ยเราใช้จริงๆแล้วเราใช้เป็นตำรับ
อืม
ต้องแยกแยะระหว่างคำว่าสารเดี่ยวกับสารตำรับก่อน เพราะว่า คนจะเข้าใจว่าเวลาไปหาหมอเนี่ยคุณมักจะได้ตัวยาที่เป็นตัวยาเดี่ยว
ค่ะ
หรือสารเชิงเดี่ยว นะครับแต่นี่คือนวัตวิถี เป็นนวัตกรรมเอาวิถีชาวบ้านที่เราเกิดมาเราจะได้ยินว่ากล้วยใช้ให้เราเจริญเติบโตมานะครับถ้าเป็นเด็กบ้านนอกอย่างผมเนี่ยแม่จะเลี้ยงด้วยกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าสุกเนี่ยแกะผลกล้วยน้ำว้ามาแล้วก็ขูดออกมาที่ผิวกล้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วป้อนให้เด็กกิน
อืม
นะครับแม่ยังบอกเลยว่าถ้าเจอกล้วยน้ำว้าเมื่อไหร่ยกมือไหว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ถ้ากล้วยน้ำว้าสุกเนี่ยจะประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรต
ค่ะ
และมันจะแปลงสภาพเป็นน้ำตาลแต่เมื่อใช้กล้วยน้ำว้าดิบนะครับซึ่งในสมัยโบราณหรือตำรับภูมิปัญญาไทยเนี่ยมันจะใช้เคลือบกระเพาะแต่มันต้องกินเป็นระยะเวลานานๆกล้วยที่เราใช้เนี่ยเป็นกล้วยชนิดพิเศษที่มีการปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นได้มาตรฐาน GAP นะครับมาตรฐาน GAP เป็นมาตรฐานที่ให้กับไร่ที่มีการเพาะปลูกนะครับที่ปราศจากการใช้สารเคมีใดๆกล้วยตัวนี้เป็นกล้วยที่ใช้ปลูกในประเทศไทยเรานะครับอยู่ที่สุโขทัยคือโดยปกติกล้วย1เครือเนี่ย
ค่ะ
จะมีจำนวนกล้วยน้ำว้าเนี่ยอยู่ประมาณ 15-18 หวีแต่กล้วยน้ำว้าที่เราเลือกใช้จะเป็นกล้วยน้ำว้าที่มาจากสุโขทัย1เครือเนี่ยมีไม่เกิน8หวี
โอ้
ครึ่งๆเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วตัวนี้มันดียังไงมันมีความสมบูรณ์และมีความเขาเรียกผลใหญ่มาก
ค่ะ
และปกติกล้วยเนี่ยกว่าจะมีการเก็บเกี่ยวได้นะมันต้องใช้ระยะเวลาประมาณ14สัปดาห์แต่กล้วยที่เอามาคัดเพื่อสกัดสารที่อยู่สำคัญสารสำคัญที่อยู่ข้างในคือสารแทนนิน
อืม
สารแทนนินที่อยู่ในกล้วยดิบนะครับมันจะให้ความสมบูรณ์อยู่ในระยะที่เวลา40วันถึง60วัน
ค่ะ
40วันถึง60วันหลังจากตั้งแต่ปลีออกนับไปนะฮะตั้งแต่ปลีกล้วยจนถึงระยะประมาณ 40-60 วันไม่เกิน 2 เดือนเนี่ยตัดออกมาแล้วเนี่ยผงกล้วยตัวนี้มันสกัดได้สารแทนนินสารแทนนินเนี่ยมีหน้าที่เคลือบกระเพาะอาหาร
ค่ะ อ๋อก็คือเป็นคุณสมบัติพิเศษของกล้วยดิบนั่นเอง
นะครับ ใช่ครับไปเคลือบกระเพาะ
ค่ะ
มันไม่พอเพราะว่าอย่าลืมว่าการเคลือบเนี่ยเสมือนว่าเป็นการเฉพาะหน้ามันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหากระเพาะอาหารเนี่ยมันจะต้องสต็อปหรือหยุดการหลั่งของกรด
ค่ะ
และคำว่าไปซ่อมแซมคือคนที่มีปัญหาแผลในกระเพาะอาหารแล้วจะต้องมีการป้องกันปัญหาแผลในกระเพาะอาหารได้อีก
ค่ะ
นะครับและป้องกันปัญหาในอนาคต ดังนั้นเนี่ยสูตรที่เราใช้อย่างที่บอกผมตั้งต้นด้วยเป็นกล้วยดิบก็จริงแต่เราต้องใช้คำว่าตำรับภูมิปัญญาของไทยเนี่ยยังมีสารสมุนไพรตัวอื่นในตำราของไทยเราประกอบด้วยขิง
อืม
นะครับแล้วก็ตัวสารสกัดจาก ว่านหางจระเข้ว่านหางจระเข้เนี่ยเราจะรู้ดีว่าเราใช้ว่านเพื่อสมานแผล
ใช่
นะครับดังนั้นคนที่มีโอกาสเกิดแผลในกระเพาะอาหารหรือแผลในกระเพาะอาหารการใช้สารสกัดจากว่านหางจระเข้เพื่อป้องกันปัญหาแผลในกระเพาะอาหารหรือรักษาแผลในกระเพาะอาหารส่วนขิงเป็นตัว กระตุ้นการสร้างเมือกในกระเพาะนั่นแปลว่ามันจะมีสารเคลือบ
ค่ะ
ในกระเพาะมากขึ้นกรณีที่ถ้าเกิดคุณยังไม่ทานอาหารหรือกระเพาะคุณมีการหลั่งตัวนี้มากขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ตัวเด็ดอีกตัวหนึ่งคือสารสกัดจากเจียวกู้หลาน
อืม
เจียวกู้หลานเนี่ยจะทำให้มีสารที่สามารถไปป้องกันปัญหาในระยะยาวได้สารองค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราใช้สัดส่วนที่เท่ากัน ถ้าในตำราแพทย์แผนไทยเนี่ยบางทีเขาจะบอกว่าใช้อันนี้เท่านี้บาทอันนี้2บาทอันนี้3บาทคำว่าบาท1บาทเนี่ยเทียบเท่ากับคล้ายๆกับทองหนัก1บาท
ค่ะ
ทองหนัก1บาทน้ำหนักประมาณ 15.2 กรัม
ค่ะ
เอาตัวเลขกลมๆคือประมาณ15กรัมนั่นแปลว่าถ้ากล้วยน้ำหนัก1บาท
ค่ะ
นะครับใช้สมุนไพรตัวอื่นอีกกี่บาทนั่นแปลว่าคำว่าสัดส่วนไม่ได้แปลว่าเท่ากันมันจะต้องมีสัดส่วนที่เหมาะสม
ค่ะ
ที่จะสามารถทานเข้าไปแล้วเนี่ยหยุดปัญหาได้แบบเฉียบพลัน
อืม
เฉียบพลันคือในระยะเวลา 15-30 นาทีนี่คือระยะที่1หน้าที่ของมันเขาเรียกว่าไซเคิลที่1ของการทำงานของบานาดี้
ค่ะ
อันที่2คือไปรักษาให้ตรงจุด
อือฮึ
ตรงจุดคือคุณมีปัญหาที่ตรงไหนเช่นถ้าเกิดมันหลั่งกรดเยอะมันมีตัวไปกระตุ้นการสร้างเมือกตรงไหนที่มีปัญหาในเป็นแผลมันก็ไปซ่อมแซมในจุดที่เป็นแผล
ค่ะ
นะครับและนั่นแปลว่าเมื่อมันไม่มีแผล หรือแผลคุณบรรเทาลง
ค่ะ
โอกาสของคุณในการหายอย่างระยะยาวหรือการเขาเรียกว่าหายขาดมันก็จะมีเพราะฉะนั้นบานาดีเป็นคำตอบตรงไหนคือมันจบเรื่องปัญหาของระบบย่อยอาหารระบบกระเพาะอาหารเพราะมันมีตัวช่วยย่อยด้วยเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ช่วยแค่เรื่องกรดไหลย้อนอย่างเดียวนะครับเคลือบเพื่อป้องกันกรดไหลย้อนและแก้ปัญหาในระยะยาวให้กับคนที่มีปัญหาระบบกระเพาะอาหารระบบลำไส้
ค่ะ